อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เชื่อว่าทางบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศให้ความสนใจก็คือเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะอย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีการประชุมกันของคณะอนุกรรมการหรือว่ากรรมการชุดเล็กนะคะในวันที่ 19 ตุลาคม แล้วแผนเดิมเนี่ยก็คือ 24 ตุลาคมสัปดาห์หน้าเขาจะไปเสนอกรรมการชุดใหญ่นะคะซึ่งมีนายกเศรษฐานั่งเป็นประธานนะคะแต่ดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้การประชุมไม่ได้เกิดขึ้นนะคะแต่มีบทสรุปจากทางรัฐมนตรีช่วยบางส่วนมาฝากกันนะคะซึ่งบอกว่าจำเป็นต้องเลื่อนการประชุมคณะกรรมการที่เป็นอนุกรรมการชุดเล็กเนี่ยไปเป็นวันที่ 24 ตุลาคมนั่นหมายความว่าถ้าดูโดยรวมแล้วก็แปลว่าถ้าอนุกรรมการประชุมปลายเดือนกว่าเราจะได้เห็นตัวกรรมการชุดใหญ่รับทราบข้อมูลก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนหรือเปล่าแล้วนั่นก็ทำให้เรื่องของความชัดเจนถูกเลื่อนไปอีกหรือไม่ส่วนประเด็นนะคะที่น่าจะเลื่อนแล้วก็คือเรื่องของวันที่จะแจกเงินตัว ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วค่ะเดิมทีนายกเศรษฐาบอกว่า 1 กุมภาพันธ์ 67 ได้รับแน่นอนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยบอกว่าน่าจะเป็นไปได้ยากแต่เชื่อว่าท่านนายกเข้าใจนะคะเดี๋ยวมาไล่เรียงทีละประเด็นกันค่ะเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับโจทย์แรกที่สื่อให้ความสนใจก็คือเรื่องของวันที่ที่จะแจกเดิมทีเนี่ยนะคะ ดิจิทัลวอลเล็ต กำหนดไว้ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะซึ่งทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกเป็นห่วงค่ะว่าดีเดย์การแจกนั้นน่าจะทำได้ยากนะคะแต่ก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะทันเขาใช้คำว่าน่าจะทันนะคะสำหรับไตรมาสแรกปี 2567 ค่ะถามว่าติดขัดอะไรทำไมอาจจะล่าช้าแล้วก็เลื่อนออกไปนะคะสิ่งที่ติดขัดหลักๆมาจาก3ประเด็น1ก็คือต้องทดสอบระบบแอปพลิเคชัน Digital Wallet นะคะเดี๋ยวเราฟังคำนี้ไว้ให้ดีนะคะว่าจะมาต่อยอดเรื่องนี้อย่างไร2คือแหล่งงบประมาณนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนแต่อย่างใดกับ3คือการกำหนดกรอบของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินนะคะเพราะว่ามีหลายฝ่ายเสนอให้รัฐบาลแจกเงินแบบ targeted คือมุ่งเป้าไปเลยให้เฉพาะคนที่มีรายได้ต่ำคนที่ลำบากจริงๆแล้วก็คัดคนที่มีรายได้สูงหรือว่าคนรวยออกไปนั่นเองนะคะทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วจะวัดความจนความรวยจากอะไรนะคะซึ่งคุณจุลพันธ์บอกแบบนี้บอกว่าในเรื่องการกำหนดผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีมุมมองที่แตกต่างกันพอสมควรในการพูดคุยมีข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะความรวยความจนตัดกันอย่างไรบ้างก็บอกว่ารายได้เดือนละ 20,000 บาทถือว่ารวยและแต่ฝั่งรัฐบาลก็รู้สึกว่าคนชั้นกลางก็ลำบากมานานแล้วนะคะบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมองว่าต้องมุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนเปราะบางก่อนรัฐบาลมองต่างค่ะรัฐบาลบอกว่าถ้าไปกลุ่มเปราะบางก็จะกลายเป็นนโยบายสงเคราะห์ไม่ใช่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องการคืออยากให้มีเม็ดเงินมากพอจะส่งผลกับการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นกลับมาอยู่ระดับที่เต็มศักยภาพ นอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ยังบอกด้วยว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การดีเดย์ต้องเลื่อนออกไปก็มาจากกระบวนการทำแอปพลิเคชันค่ะนั่นแปลว่านอกจะต้องทำแอปใหม่แน่ๆแล้วนะคะซึ่งก็จะมีการทดสอบระบบแล้วก็ทดสอบการโจมตีหรือว่าตัวแฮกต่างๆซึ่งต้องใช้เวลาคุณจุลพันธ์ก็เลยบอกแบบนี้บอกว่าเรียนตรงๆนะครับว่าวันที่1กุมภาพันธ์ไม่ง่ายถ้าจะต้องเลื่อนก็ต้องเลื่อนแล้วผมก็เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ติดใจประเด็นนี้ต้องมีเหตุผลที่เหมาะสมกระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะประกาศเลื่อนเลยแต่การทดสอบแอปพลิเคชันจำเป็นต้องใช้เวลาเราจะไม่ยอมสละความปลอดภัยของข้อมูลหรือความมั่นคงของแอปพลิเคชันเพื่อแลกกับเวลาคำถามต่อมาค่ะว่าอ้าวแล้วบริษัทไหนล่ะจะพัฒนาแอปพลิเคชัน ดิจิทัลวอลเล็ต คุณจุลพันธ์บอกว่าผมตอบอย่างชัดเจนไปแล้วว่าสมาคมสถาบันการเงินของรัฐจะเป็นผู้ดูแลก่อนหน้านี้ก็มีรายงานแอ้งแหล่งข่าวนะคะว่าธนาคารรัฐที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันได้ก็มี2ธนาคารค่ะคือกรุงไทยกับออมสินนั่นเองถามต่อค่ะว่าตกลงเงินดิจิตอลที่ชื่อโครงการเงินดิจิตอลเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็น utility token หรือเปล่านะคะแล้วก็จะใช้บล็อกเชนหรือไม่รัฐมนตรีช่วยบอกแบบนี้เงินดิจิตอลไม่ใช่ utility token ค่ะแต่เป็นเงินบาทที่อยู่ในรูปดิจิตอลและมีเงื่อนไขคำนี้น่าสนใจนะคะเงินบาทที่อยู่ในรูปดิจิตอลและมีเงื่อนไขเพราะว่าอันนี้กลับมาตั้งคำถามได้เลยนะคะอ่านแค่ประโยคนี้เนี่ยนะคะว่าเอ๊ะเงินบาทที่อยู่ในรูปดิจิตอลเนี่ยมันคือ CBDC หรือเปล่า Central Bank Digital Currency ที่ออกโดยธนาคารกลางนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูว่ารายละเอียดเขาไปคุยกับแบงก์ชาติหรือเปล่าซึ่งจริงๆแบงก์ชาติก็อยู่ในกรรมการในการพูดคุยเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็รัฐบาลยังยืนยันนะคะว่าจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนอยู่ดังนั้นก็ต้องตามกันนะคะว่าใช่ CBDC ไหมถ้าไม่ใช่จะเป็นอะไรเพราะว่าเป็นเงินบาทที่อยู่ในรูปดิจิตอลไม่ใช่ utility token นะคะแล้วก็ที่สำคัญจะไปติดหรือว่าจะต้องไปผ่านเรื่องของพรบเงินตรามากน้อยแค่ไหนดังนั้นดูจากประเด็นนี้แบงก์ชาติต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนแต่ว่าในมิติไหนเดี๋ยวคงได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมกันในสัปดาห์ต่อไปนะคะส่วนประเด็นเรื่องของรัศมีการใช้ค่ะรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกว่า4กิโลเมตรเนี่ยไม่มีแหละนะคะตัวเลือกตอนนี้ก็คือจะขยายเป็นตำบลเป็นอำเภอหรือว่าเป็นจังหวัดนะคะเดี๋ยวคงรอความชัดเจนอีกเช่นกันนะคะทีนี้กรอบวงเงินงบประมาณล่ะล่าสุดที่คุยกันตั้งแต่ต้นเนี่ย 560,000 ล้านบาทสรุปแล้วเท่าไหร่กันแน่รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกว่าตัวเลขกรอบวงเงินงบประมาณเนี่ยล่าสุดแม็กซิมัมเลยนะคะ 548,000 ล้านบาทคือลดจากเพดานเดิมมาสักเล็กน้อยประมาณสัก 12,000 ล้านบาทนะคะถามว่าลดจากอะไรก็ไปคำนวณจากประชากรที่มีอายุเกิน 16 ปีก่อนหน้านี้ประเมินว่า 560,000 ล้านบาทตอนนี้ก็ลดมาแล้วแม็กซิมัมไม่น่าเกิน 548,000 ล้านบาท แต่นี่คือแม็กซิมัมนั่นหมายความว่าอาจจะลดลงอีกได้นะคะ เพราะว่าการหารือของคณะทำงานคุยกันว่าจะตัดคนรวยไหม บางหน่วยงานก็บอกว่าต้องตัดนะ ต้องตัดเยอะๆเลย บางส่วนบอกว่าถ้าจะกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ควรตัดเยอะนะคะ แล้วก็โครงการนี้เนี่ยจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนด้วย ซึ่งก็อาจจะมีผู้ที่ไม่ต้องการใช้สิทธิ์ ดังนั้นถ้าตีตัวเลข 548,000 ล้านบาท คือทุกคนใช้สิทธิ์เต็มนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช้สิทธิ์คือไม่ลงทะเบียน ถ้าตัดคนรวยหรือว่าคนที่มีฐานะดีออก ก็อาจจะน้อยกว่านี้ได้นะคะทีนี้การประชุมคณะอนุกรรมการอย่างที่บอกไปนะคะว่าการขับเคลื่อนโครงการ 10,000 บาท ดิจิทัลวอลเล็ต ครั้งที่2เนี่ยเดิมทีประชุมกันเมื่อวานนี้เนาะ 19 ตุลาคมนะคะแต่ว่าต้องเลื่อนไปเป็น 24 ตุลาคมแทนค่ะเพราะว่ามีหลายหน่วยงานยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนดังนั้นคณะอนุกรรมการหรือว่ากรรมการชุดเล็กเลื่อนชุดใหญ่ก็ต้องเลื่อนนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้น 19 เดิมทีชุดเล็กจะประชุมและเสนอให้ชุดใหญ่ 24 ตุลาคมตอนนี้ก็แปลว่าเดือนนี้ไม่น่าจะเห็นความชัดเจนใดๆ อันนี้ตีจากตัวเลขเลยนะคะ เพราะว่าถ้าต้องเลื่อนการประชุมของคณะอนุกรรมการหรือว่าชุดเล็กไป 24 ตุลาคม แปลว่ากว่าจะได้ไปประชุมชุดใหญ่อีกทีนู่นค่ะ ก็ต้องเป็นต้นเดือนพฤศจิกายน และใช่ว่าการประชุมจะสามารถเคาะออกมาได้ในบทสรุปนะคะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเราคงต้องรอกันอีกสักระยะหนึ่งแหละค่ะ พูดง่ายๆคือบทสรุปของเมื่อวานคือยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าเลื่อนแน่นอนนะคะสำหรับวันที่น่าจะต้องประชุมน่าจะได้ข้อสรุป แล้วก็วันที่น่าจะได้ใช้เงิน ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่รู้เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยก็ได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากแค่ปัจจัยภายนอกก็มีปัจจัยภายในเข้ามาพ่วงด้วยนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ